เฮ้ย เฮ้ย10
5 4 3
เอ้ย 2 6เอา
1หมดเวลา รู้สึกยังไง
จิบจิบ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเทรนเนอร์เรียวยิมจะพลิกยางได้กี่ครั้งเดี๋ยวผมทำคนแรกเลยมา จับเวลายัง
1 go!
เอ้ยอ้าวเชี่ยไม่ขึ้นเอ้ย
เร็ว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 10 วิแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เท่าไหร่แล้ว
22เร็ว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 ใน3 2 1
เอ้ย เอ้ย กี่ที 7 ที
7
โอเค เทรนเนอร์บัสมา5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 มากลับมา 4
15 วิแล้ว
5 6เอา6เอ้ย 7 2 1
เสมอ
เสมอ คนต่อไป manager ของเราครับแชมป์มาเลย
3 2 go!
โอ้ย เอ้ย 2 3 4 5โอ้โหยังไว
โอ้ยังไว
6
5 วิ15 วิ
เฮ้ย 7เอ้ย 8 9
3 2
10โอ้
สัมภาษณ์ความรู้สึกไงคะ
ขอยาแก้ปวดหน่อยครับ ปวดหลังมากเลย
เทรนเนอร์เบิร์ดสายย่อพร้อมยัง พร้อมครับ ลุยไป
2 1 go!
วู้ โอ้ยร้อง เฮ้ย 4 5โอ้โห6เฮีย 7 8 8 9 เท่าไหร่
4 3 2 1หมดเวลา
2
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
จิ๊บจิ๊บ12 ครั้งนะ คนต่อไปครับน้องใหม่เราน้องตังพร้อมยัง
พร้อมพี่
มาลุย
3 2 1เริ่ม
เฮ้ย
เอาหน่อยเอาหน่อย
2 3
กลับมากลับมาแล้ว
4
โอ้ยเร็วนะเนี่ย
5
โอ้ย
6
15 วิ
เชี่ยอย่างเร็ว 7
โอ้ย
8
นี่เร็วอ่ะ
9 10
5 4 3 2 1หมดเวลา
โอ้โห
โอ้จิบจิบเลยครับ จิบจิบเลยแค่นี้
จิ๊บ
ที่สุดท้ายเกือบได้แล้ว ถ้าแว่นไม่หลุดนะได้41
อันนี้ออมให้ใช่ปะ
คนต่อไปครับผมโปรพีทเดี๋ยวดูว่าได้กี่ครั้งไปพีทไป เฮ้ย เฮ้ย
11 วิแล้ว แล้วก็ show must go on แล้ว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 
ไม่ตอบ
5 4 3 2 1หมดเวลา เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นคะ
มันผมไม่นี่ไงผมเล่นขามาเมื่อวานอ่ะเลยล้า โอ้ ถ้าไม่เล่นขาผมได้มากกว่านี้อีก
ต่อไปครับผมคนสุดท้ายลีโอครับจัดไป
2, 1, go!
หนึ่ง 3
เฮ้ยเร็ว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 
4 5
15 วินาที
6 7มา 8เอ้ย 9 10
3 2
11โอ้ย และผู้ชนะของเราในวันนี้ครับผมก็คือน้องเบิร์ดครับนี่เลย
โอ้ยังน้อยก็ได้สักหมื่นสองหมื่นแล้ววะ <laughs>
แน่นอนว่าได้รางวัลอยู่แล้ว รางวัลของเราคือ happy วันสงกรานต์ครับผม